50 ปีสู่ความสำเร็จของ S&P การเติบโตของแบรนด์อาหารและเครื่องดื่ม S&P Super Service and Premium Product ในวงการอาหารและเบเกอรี่ที่เติบโตอย่างรวดเร็วของประเทศไทย ชื่อ S&P นับว่าเป็นหนึ่งในตระกูลร้านอาหารที่มีเรื่องราวและความเป็นมาที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง สำเนียงในคำว่า ชื่อนี้มีแต่ของอร่อย นี่เป็นสโลแกนที่บางคนอาจคุ้นเคย และก็ไม่ใช่แค่สโลแกน แต่เป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความพยายามและความมุ่งมั่นของเจ้าของ S&P ในการนำร้านอาหารเล็กๆ คูหาเดียวสู่การเป็นหนึ่งในผู้นำวงการอาหารและเบเกอรี่ที่มียอดขายถึง 7,000 ล้านบาทในปัจจุบันถึงจะเป็นชื่อที่คุ้นเคยกับหลายคน แต่เรื่องราวเบื้องหลังนี้อาจยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก ความเป็นมาและการเจริญเติบโตของ S&P เริ่มต้นในปี พ.ศ. 2516 โดยครอบครัว ไรวา คือคุณภัทรา คุณพรพิไล คุณพันทิพา คุณสุทธิสุดา และคุณสมศรีเข้ามาร่วมกันลงขัน โดยการนำทุนร่วมกันในการเปิดร้านอาหารได้ร่วมลงทุนร่วมกันคนละ 25,000 บาทเพื่อเปิดร้านขายไอศกรีมในตึกแถวคูหาเดียวที่ซอยสุขุมวิท 23 ภายใต้ชื่อร้าน S&P Ice Cream Corner ตอนแรกความรู้สึกกับการขายไอศกรีมอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอในการสร้างยอดขายที่เพียงพอ นับได้ว่าครอบครัวได้ตัดสินใจเพิ่มเมนูอาหารจานเดียวและของว่างเข้ามา เพื่อบริการลูกค้าอย่างครบวงจร ความสำเร็จพุ่งพลันมาเรื่อยๆ และได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้า โดยร้านเริ่มเป็นที่นิยม และได้รับความสนใจจนกระทั่งกลายมาเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง ในช่วงสมัยนั้นหลายร้านอาหารมักจะอยู่ในรูปแบบของร้านตามข้างทางหรืออาหารในโรงแรม แต่ S&P เป็นหนึ่งในร้านแรกที่นำเสนอห้องแอร์และร้านอาหารที่มีราคาสมเหตุสมผล พร้อมกับคุณภาพอาหารที่ดีรสชาติอร่อย และความแปลกใหม่ในรูปแบบร้าน สิ่งเหล่านี้ทำให้ S&P เป็นที่นิยมมาก และได้รับความรักจากลูกค้า ทั้งนี้เพราะในสมัยนั้นยังไม่ค่อยมีร้านอาหารที่มีห้องแอร์ที่สะดวกสบาย จึงทำให้ S&P มียอดคนมาใช้บริการอย่างหนาแน่น การขยายสาขาและการตอบรับแนวโน้มเพื่อพยายามตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าทำให้ S&P เห็นโอกาสในการขยายธุรกิจพวกเขาตัดสินใจเพิ่มสาขาใหม่ที่สยามสแควร์ในปี พ.ศ. 2523 นำเสนอแบรนด์ร้านอาหารต่างๆ แบรนด์และบริการอื่นๆในเครือ S&P ร้านทงคัตสึไมเส้น เป็นร้านอาหารประเภททงคัตสึหรือหมูชุบแป้งทอดที่มีประวัติอันยาวนานมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2508 และได้รับความนิยมจากคนญี่ปุ่นทั่วประเทศ โดยได้รับการขนานนามว่าเป็นทงคัตสึที่อร่อย นุ่มจนใช้ตะเกียบตัดได้ ในปี 2555 S&P ได้เปิดร้านทงคัตสึไมเซนร้านแรกในประเทศไทยที่ศูนย์การค้าสีลมคอมเพล็กซ์เพื่อให้คนไทยได้ลิ้มลองทงคัตสึที่ปรุงด้วยกรรมวิธีที่พิถีพิถัน ชุบเกล็ดขนมปังกรอบจนได้ทงคัตสึที่นุ่มไม่เหมือนใคร ทานคู่กับซอสสูตรเฉพาะของทางร้านทำให้ทงคัตสึมีรสชาติความอร่อยที่มีเอกลักษณ์ ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นอูเมโนฮานะ ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นแบบไคเซกิดั้งเดิม มีเมนูที่เป็นเอกลักษณ์คือเมนูปูและเมนูเต้าหู้หลากหลายรายการ โดยคัดสรรวัตถุดิบหลักส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่น ที่ถือว่าการรับประทานอาหารไม่ใช่เพียงแค่การดับความหิว แต่เป็นสิ่งที่ช่วยเติมเต็มคุณค่าทางจิตใจ พร้อมมอบความประทับใจที่ไม่มีวันลืม ด้วยบริการจากพนักงานที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี โดยมุ่งมั่นในการให้บริการด้วยหัวใจอย่างเต็มที่ในทุกๆวัน ร้านอาหารไทยภัทราให้บริการอาหารไทยรสชาติกลมกล่อม เน้นความเป็นไทย รวมทั้งยังพิถีพิถันในการเลือกวัตถุดิบที่ดี มีคุณภาพบริการด้วยความใส่ใจรายละเอียดในทุกขั้นตอน ร้านตั้งอยู่ใจกลางสุขุมวิท เป็นบ้านไม้สองชั้นยุค 60 มีต้นไม้ร่มรื่น เหมาะสำหรับรับรองลูกค้าหลากหลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคู่รักกลุ่มเพื่อนหรืองานเลี้ยงสังสรรค์เชิงธุรกิจ และโอกาสพิเศษต่างๆ เช่น การจัดงานประชุม และงานพิธีมงคลโดยได้รับการการันตีจากรางวัล Thailand Best Restaurant ติดต่อกัน 9 ปี และรางวัลมิเชลินไกด์ ปัจจุบันมีสาขาในประเทศไทย 1 สาขาและในต่างประเทศทั้งหมด 7 สาขา คือประเทศอังกฤษ 6 สาขา และออสเตรีย 1 สาขา ร้านอาหารพาทิโอ ร้านอาหารสไตล์ International Modern Cuisine ในบรรยากาศเรียบง่ายสบายๆ ในรูปแบบ bistro เบเกอรี่ coffee เมนูอาหารของทางร้านคงเอกลักษณ์ที่โดดเด่นด้วยการสร้างสรรค์ ความพิถีพิถันในรสชาติและการคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพดีชั้นเยี่ยม ทั้งอาหารไทยอาหารนานาชาติและของหวานตั้งอยู่ที่ห้างเอ็มควอเทียร์ S&P Cake Studio แบรนด์เค้กในเครือ S&P นำเอาเอกลักษณ์เค้กของ S&P มาปรับดีไซน์ให้ทันสมัยมากขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ โดยคัดสรรวัตถุดิบพรีเมียม และพิถีพิถันในการผลิตทุกขั้นตอน นอกจากนี้ S&P Cake Studio ยังมีบริการออกแบบเค้กพิเศษตามความต้องการของลูกค้า ร้านอาหารทะเลแกรนด์ซีไซด์ร้านอาหารทะเลและอาหารไทยร่วมสมัยในบรรยากาศแสนสบายของทะเลภาคตะวันออกณชายทะเลบริเวณปลายแหลมฟานอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีทางเลือกของลูกค้าที่ต้องการรับประทานอาหารไทย อาหารทะเลรสชาติอร่อยแบบดั้งเดิม ธุรกิจบริการอาหารในโรงพยาบาลและสถานศึกษา ฟู้ดเฮาส์ดำเนินธุรกิจให้บริการด้านอาหารและโภชนาการในลักษณะ canteen หรือรับจ้างเหมาทำอาหารและบริการให้กับกลุ่มสถาบันต่างๆ เช่น โรงพยาบาลโรงงานอุตสาหกรรม และสถานศึกษา โดยเป็นการร่วมทุนกับบริษัท Property Care Services ประเทศไทย จำกัดในเครือบริษัท OCS ประเทศอังกฤษภายใต้แบรนด์ Food House โรงเรียนสอนทำอาหาร MSC มีแนวคิดหลักเรื่องการพัฒนาบุคลากรในการประกอบอาหารหรือเชฟอาหารไทยให้มีคุณภาพ ตรงตามมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับระดับสากลโดยตั้งเป้าหมายผลิตเชฟอาหารไทย เพื่อรองรับธุรกิจบริการอาหารทั้งร้านอาหารภัตตาคารรวมถึงโรงแรมในประเทศและต่างประเทศ โรงเรียนการอาหารไทย MSC ได้รับการรับรองหลักสูตรที่ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงการเชิญเชฟอาหารไทยมืออาชีพด้านอาหารมาถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้แก่ผู้เรียนด้วย การจัดการสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทาย เช่น วิกฤตเศรษฐกิจการแพร่ระบาดของโรคระบาด หรือการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมการบริโภค ความสำเร็จของ S&P ยังคงต้องการการปรับตัวและการพัฒนาเพื่อรองรับสถานการณ์ และตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในทุกสถานการณ์ เรื่องราวของ S&P เจริญเติบโตมาสู่ความสำเร็จในอุตสาหกรรมอาหารไม่ได้เพียงแค่สินค้าที่อร่อยเท่านั้น แต่ยังเป็นผลมาจากความพยายามที่จะสร้างประสบการณ์ที่ดีและเป็นที่จดจำในใจของลูกค้า ภายใต้ปรัชญาของการให้บริการเหนือความคาดหมาย ชื่อนี้มีแต่ของอร่อย และคงความเป็นบริษัทมหาชนที่มุ่งหวังที่จะเป็นต้นแบบในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มอย่างยาวนาน หากคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ